สวัสดีค่ะ วันนี้ใบไผ่อาห้า หยับลูกเดียวไม่สนลูกใคร วันนี้นะคะก็ แม่ลาเลยทำ ซุปหน่อไม้ให้กินค่ะ กับเส้นขนมจีนนะคะ จาก ครัวไทยๆค่ะ อืมก็มีซี่กันนะนี่ก็วันนี้ทำ สีเหลืองอืมแกจับจีบมันร้านเส้นมังคอนแล้ว ก็กินยาวๆนะไม่เร่งมาก อืม อืม เข้มข้นมาก แกทำเหมือนแกมีเชื้อน ทุกคนเส้นขนมจีน ไม่รู้มีใครเคยกินขนมจีนกับ ซุปหน่อไม้ไหมนะ อืม อร่อย อืม แคบหมู น้ำพริกกากหมู ขวดไทยเหมือนกันค่ะ อืม เส้นขนมจีนนี่คือ เหนียวมากเหนียวร่อย มันขนมจีนเส้นสดแหละ นี่มีมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะคะทุกคน เม็ดม่วงเลย อย่าลืมนะคะ ฝากด้วยนะคะ กับครัวไทยไทยนะคะ วันนี้ไปแพ้ค่ะ ไปแล้วค่ะ